สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับในเดือนกรกฎาคม 2566 นี้นะครับถือว่าเป็นเดือนที่คุณเองเนี่ยยังมีศักยภาพที่ดีแหละแค่ลักษณะในเรื่องของการแสดงออกมันอาจจะเหมาะกับการแสดงออกที่ต่างกันออกไปในช่วงครึ่งแรกเนี่ยคุณจะทำอะไรก็ได้รับความนิยมดีแต่ในช่วงครึ่งหลังบางทีมันอาจจะเหมาะกับการทำอะไรไปแบบเงียบๆก้มหน้าก้มตาทำไปแล้วกันนะครับในเรื่องของปัญหาที่ต้องเจอยังคงต้องเจอยังมีเรื่องของความเหนื่อยใจกับเรื่องปัญหาที่จะต้องเจออยู่ แต่อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินมันก็ยังมีโอกาสกับเรื่องการเงินเรื่องโชคลาภ อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นกับคุณได้ดีนะครับในมุมที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักก็ยังเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีเหตุให้รู้สึกถึงความขัดแย้งมีเหตุให้ต้องเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องของความรักอยู่ รายละเอียดเป็นยังไงเราไปติดตามกันครับ สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับเราจะมาทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ว่าเดือนกรกฎาคม 2566 เนี่ยชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีโชคชะตาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับแล้วก็ต้อง พูดทุกครั้งต้นคลิปนะครับว่าอันนี้เป็นการทำนายแบบรวมไม่ใช่เป็นการทำนายเฉพาะบุคคลมันก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับถ้ามันไม่ตรงยังไงผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เรามาเริ่มกันเลยครับมาเริ่มกันที่ตัวตนของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ในเดือนนี้เนี่ยถือว่ามีดาวเนี่ยมารวมอยู่ในช่องตัวตนของคุณเนี่ยหลายดวงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวอังคารที่เป็นคำว่าสุภะนะครับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ดาวอังคารเป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าพันธุเรื่องของการเรียนการศึกษาหรือเรื่องของญาติพี่น้องก็ดาวก็มาทับตัวคุณอยู่แสดงว่าก็มีเกณฑ์ที่เรื่องของญาติพี่น้องจะต้องมาร่วมกิจกรรมอะไรกับคุณหรือไปมาหาสู่คุณเนี่ยนะครับประกอบกับการอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ดาวศุกร์ก็มาทับตัวคุณอยู่นะครับซึ่งดาวศุกร์กับดาวอังคารเนี่ยเขาเป็นคู่มิตรกันดาวศุกร์เป็นเรื่องของ กัมมะแปลว่าการงานหรือกิจกรรมนะครับดาวศุกร์เป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าสหัชชะเรื่องของการเดินทางเพราะฉะนั้นมันมีเหตุที่อาจจะต้องทำกิจกรรมอะไรร่วมกับครอบครัวญาติพี่น้องผู้หลักผู้ใหญ่มีเหตุที่อาจจะมีเรื่องของการได้เดินทางไปมาหาสู่กันหรือเดินทางร่วมกันนะครับการมีดาวเกตมาสัมพันธ์อยู่กับตัวคุณอยู่ดาวเกตก็เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องของบุญกุศลอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการมีเซนส์ก็ถือว่าคุณเองก็มีเซนส์มีอะไรต่างๆได้ดีนะครับส่วนในมุมที่มองเป็นเรื่องที่มันไม่ค่อยดีก็คือการที่คุณเองเนี่ยยังโดนดาวเสาร์เล็งตัวคุณอยู่ซึ่งดาวเสาร์เล็งลัคนาเนี่ยมันเป็นพินทุบาทนะครับและดาวเสาร์ก็เป็นดาวอะไรที่มาจากคำว่าอริซึ่งหมายถึงปัญหาอุปสรรคนะครับอะไรต่างๆที่ต้องคอยแก้ไข เรื่องของคู่แข่งอะไรต่างๆลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นการที่มีดาวเสาร์เล็งมันก็ยังส่งผลให้คุณเองก็ยังต้องเจอสภาวะกับความอึดอัดที่มันเกิดจากปัญหาอะไรต่างๆที่มันก็ยังมีปัญหาเข้ามาให้คุณต้องคอยแก้ไขจัดการนะครับคือดาวมาเล็งตัวคุณเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของความรักหรือหุ้นส่วนแต่มันก็จะมีปัญหามาให้คุณจัดการซึ่งในเดือนนี้เนี่ยการที่ดาวเสาร์มาอยู่ตรงนี้เขาก็จะเล็งกับดาวอังคารและก็เล็งกับดาวศุกร์มันก็เลยอาจจะส่งผลให้ไปส่งผลกระทบดาวอังคารเป็นเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีเกณฑ์นะครับหรือญาติพี่น้องที่จะมาร่วมกิจกรรมร่วมงานอะไรกับคุณเนี่ยมันก็อาจจะทำให้บางครั้งมันก็จะมีเกณฑ์กับการมีความขัดขัดกันนะครับกับญาติพี่น้องที่ต้องระมัดระวังหรือการมีปัญหากันเวลาที่จะต้องร่วมงานร่วมทำอะไรกันนะครับก็ถือว่าต้อง ระมัดระวังมากหน่อยนะครับโดยเฉพาะช่วงหลังวันที่17ไปแล้วนะครับเพราะว่าในเดือนนี้เนี่ย ถ้ามองอะไรที่เกี่ยวกับตัวคุณเนี่ยการที่ในช่วงตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่16เนี่ยดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวประจำตัวคุณเนี่ยนะครับเขาไปอยู่ในช่องที่ชื่อว่าลาภะที่แปลว่าความสำเร็จแปลว่าลาภผล ดาวอาทิตย์เวลาอยู่ตำแหน่งนี้ดาวได้ตำแหน่งราชาโชคซึ่งมันเป็นคุณสมบัติที่ดีมันหมายความว่าตัวคุณเองเนี่ยเวลาทำอะไรไปอยู่ในคำว่าลาภะนะคุณก็มุ่งเน้นกับเรื่องของความสำเร็จแล้วข้อดีก็คือเวลาทำมันก็จะสำเร็จพอมันได้ราชาโชคบางทีความสำเร็จที่เกิดขึ้นมันก็จะดูไม่ได้ยากมากนักถึงแม้มันอยู่ท่ามกลางปัญหาที่คุณจะต้องเจอก็ตามแต่เวลาดาวตัวเองได้ราชาโชคอยู่ในช่องโชคลาภมันยังทำให้อย่างน้อยในช่วงนี้ถึงปัญหาจะมีก็ยังทำอะไรได้สำเร็จนะครับอะไรที่เกี่ยวกับเป้าหมายหรือสิ่งที่ทำมันก็ยังมีคนช่วยได้รับการตอบรับได้รับความนิยมโดยเฉพาะอยู่ร่วมกับดาวพุธที่เป็นดาวเจ้าของบ้านความสำเร็จเองมันมีโอกาสกับการเกิดความสำเร็จได้ดีนะครับถึงแม้เดี๋ยววันที่4ดาวพุธเขาก็จะย้ายออกมาอยู่ในคำว่าวินาศแต่การที่ตัวคุณยังได้ราชาโชคอยู่มันก็ยังได้รับความนิยมยังมีโอกาสกับความสำเร็จเพียงแต่ว่าความสำเร็จหลังจากวันที่4มันก็อาจจะไม่ได้แบบแน่นอนต่อเนื่องสม่ำเสมอเหมือนกับตอนที่ต้นเดือนนะครับ1ถึง4ที่อยู่ร่วมกับตัวคุณคราวนี้จุดที่ต้องระวังที่เพิ่มขึ้นมาอีกก็คือการที่ตั้งแต่วันที่4จนถึงวันที่23ที่ดาวพุธจะมาอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศเวลาดาวพุธตกวินาศนะครับจุดหนึ่งที่ต้องระวังก็คือระวังเรื่องของการใช้คำพูดเวลาคุณพูดไปอย่างคนอื่นเข้าใจความหมายไปอีกอย่างเพราะฉะนั้นสื่อสารอะไรให้ชัดเจนพยายามอธิบายถ่ายทอดให้ดีนะครับ พอวันที่14ดาวเกตก็ย้ายมาอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศเหมือนกันนะครับและพอ17ดาวอาทิตย์ดาวตัวคุณก็ย้ายมาอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศเมื่อกี้ที่บอกว่าคุณต้องระวังนะครับเรื่องของความขัดแย้งที่มันจะเกิดขึ้นง่ายขึ้นอีกนะครับหลังวันที่17เพราะว่าวันที่17เวลาที่ดาวอาทิตย์ดาวตัวคุณมาอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศเนี่ยเวลาดาวตัวเราไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศมันมีเกณฑ์ที่เราจะต้องระวังการเจอปัญหาการเจอเรื่องของความเสียหายนะครับความบกพร่องการโดนปกปิด การมีคดีความอะไรต่างๆหรือแม้แต่กระทั่งเรื่องของการมีอุบัติเหตุนะครับก็ถือว่าต้องระมัดระวังด้วยนะครับดาวอาทิตย์ไปเจอกับดาวพุธซึ่งอันนี้เขาเรียกคู่เอกสารนะครับเวลาไปตกวินาศช่วงนี้คุณจะทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องเอกสารข้อมูลข่าวสารอะไรต่างๆก็ต้องระมัดระวังและยิ่งถ้าไปเกี่ยวกับด้านการเงินก็ต้องระวังมากขึ้นนะครับแต่ดาวอาทิตย์มาเจอกับดาวเกตซึ่งดาวเกตก็จะเป็นเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับเซนส์เรื่องของลางสังหรณ์นะครับคราวนี้พอไปเจอกันในช่องที่ชื่อว่าวินาศมันอาจจะไปกระตุ้นในมุมที่แบบมีโอกาสกับการได้เจอเรื่องแปลกๆนะครับอาจจะไม่ใช่เป็นแค่เซนส์ธรรมดาแต่มันเป็นแบบเรื่องสิ่งแปลกๆสิ่งเร้นลับเนี่ยที่มีคุณที่คุณเองเนี่ยมีเกณฑ์กับการจะได้เจอในช่วงนี้นะครับดาวอาทิตย์มาอยู่ตำแหน่งนี้ดาวได้ตำแหน่งที่เรียกว่ามหาจักรมันดูมีความยิ่งใหญ่ดูมีบารมีคุณเองทำอะไรในช่วงนี้มันก็จะกระตุ้นให้คุณแบบเล่นใหญ่อะถ้าจะทำอะไรก็ทำใหญ่ใจถึงนะครับแต่ดาวเนี่ยไปอยู่ในคำว่าวินาศมันก็อาจจะต้องระมัดระวังความผันผวนความไม่แน่นอนอะไรที่เกิดขึ้นกับคุณหรือแม้กระทั่งเรื่องของความเสียหายความพังอะไรต่างๆเรื่องของคดีความที่ต้องระวังนะครับประกอบกับการที่ดาวเสาร์เนี่ยเขาเล็งอยู่กับดาวอังคารที่ผมบอกแล้วว่ามันต้องระวังเรื่องของการมีการปะทะอะไรต่างๆมีความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเวลาที่ดาวตัวคุณอยู่ในภพวินาศบางทีคุณก็อยากจะทำอะไรที่มันแบบเป็นตัวตนของคุณนะครับแสดงออกซึ่งบางทีจากความผันผวนความไม่แน่นอนอะไรต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะทำให้บางครั้งคุณก็ตัดสินใจทำอะไรแบบ ใหญ่ๆแรงๆไปเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เลยต้องระมัดระวังและดาวอังคารเองก็เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าพันธุซึ่งอาจจะแปลเป็นเรื่องของรถลายานพาหนะก็ได้นะครับซึ่งพอโดนดาวเสาร์ที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าอริซึ่งหมายถึงอุบัติเหตุก็ได้นะครับมาเล็งเนี่ยเพราะฉะนั้นในช่วงตั้งแต่ 17 กรกฎาไปจนถึงกลางเดือนสิงหาคุณก็ต้องระวังเรื่องของการมีอุบัติเหตุที่เกิดจากเรื่องรถลายานพาหนะนะครับนอกเหนือจากการต้องระมัดระวังการทะเลาะการขัดแย้งกับญาติพี่น้องแล้วก็ถือว่าต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุด้วยเช่นกัน และพอวันที่ 23 ดาวพุธเขาก็ย้ายมาทับตัวคุณดาวพุธเป็นเรื่องของการเงินเป็นเรื่องของความสำเร็จนะครับอันนี้อยู่ในมุมที่ดีเพราะดาวพุธมาอยู่จุดนี้เนี่ยดาวก็มาได้ตำแหน่งมหาจักรมีกำลังยิ่งใหญ่ดีดาวได้ตำแหน่งอุจจาวิราชมีความโดดเด่นดาวได้ตำแหน่งราชาโชคได้รับความนิยมเพราะฉะนั้นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จเวลามันมาทับตัวนะครับมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ดีนะครับความสำเร็จจะได้รับการตอบสนองความสำเร็จมีโอกาสกับการสำเร็จอะไรแบบใหญ่ๆมีโอกาสแบบสำเร็จอะไรได้แบบโดดเด่นดีนะครับซึ่งการย้ายมาของดาวพุธส่งผลดีกับดาวศุกร์นะครับเพราะเขาเป็นดาวคู่ธาตุน้ำกันมันก็ส่งผลดีกับเรื่องของการงานที่มีโอกาสจะได้เข้ามาด้วยนะครับหรือได้ผลตอบแทนที่ดีด้วยนะครับ ดาวพุธก็มาเล็งกับดาวเสาร์อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องปัญหาก็จะมีโอกาสกับการเจรจาต่อรองอะไรต่างๆได้ดีแต่ก็ต้องระวังเรื่องของคำพูดอยู่ดีเพราะพอดาวพุธมาเจอกับดาวอังคารมันอาจจะกระตุ้นให้คุณกล้าคิดทุกอย่างที่คิดคุณก็จะกล้าพูดออกไปนะครับประกอบกับการที่ตัวเองอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศเวลาทำอะไรก็จะแบบ กล้าที่จะทำในเรื่องเสี่ยงๆกล้าที่จะทำอะไรที่มันท้าทายอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ยังต้องระวังอยู่แต่ดาวพุธมาเนี่ยก็ถือว่าส่งผลดีให้เรื่องต่างๆยังมีโอกาสกับการสำเร็จได้ดีถึงแม้ตัวคุณเองจะยังดูมีความอึดอัดที่ยังจะต้องเจออยู่หรือบางทีก็อยากจะอยู่นิ่งๆบ้างนะครับแต่ก็จะสำเร็จอะไรต่างๆได้ดีขึ้นมาดูในเรื่องการเงินนะครับสำหรับเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยเปิดหัวเดือนมาเนี่ยถือว่าดีนะครับวันที่1ถึงวันที่4เนี่ยดาวการเงินของคุณเนี่ยนะครับไปอยู่ในบ้านตัวเองได้ตำแหน่งเกษตรไปอยู่ในบ้านตัวเองที่เป็นเรื่องของคำว่าลาภะแล้วก็ไปร่วมกับดาวตัวคุณเองที่ก็ได้ราชาโชคในช่องลาภะอยู่คือมันส่งผลให้มีโอกาสกับการได้เงินอะไรเข้ามาต่อเนื่องได้ดีในช่วงต้นเดือนนะครับคุณเองก็จะหาเงินได้ดีบางทีการหาเงินหาทองอะไรในช่วงนี้มันก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ง่ายขึ้นนะครับถึงแม้จะอยู่ในสภาวะที่มีเรื่องของปัญหาที่ต้องจัดการก็ตามแต่มันก็เป็นช่วงที่ยังหาเงินได้ง่ายนะครับคราวนี้พอวันที่4ดาวพุธก็ย้ายมาอยู่ในคำว่าวินาศเวลาดาวการเงินไปอยู่ในคำว่าวินาศอันนี้ต้องระวังนะครับคือมันอาจจะมีเกณฑ์ที่การเงินอาจจะเข้ายากขึ้นหน่อยในช่วงนี้นะครับแต่ที่ต้องระวังคือมันต้องระวังการโดนเบี้ยวโดนโกงนะครับการระวังการที่มันทรัพย์สินมันสูญหายบางทีมันอาจจะเป็นการที่แบบไปเผลอวางหลงลืมและทำให้ทรัพย์สินสูญหายนะครับคือเวลาดาวพุธตกวินาศบางทีมันเป็นเรื่องของการหลงลืมง่ายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องระมัดระวังช่วงวันที่4ถึงวันที่23นะครับพอวันที่14ดาวเกตก็ย้ายตามมานะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะมองในมุมที่ดีนะเดี๋ยวพอวันที่17ดาวอาทิตย์ย้ายมาดาวอาทิตย์ตัวคุณก็มาสัมพันธ์กับดาวการเงินอีกดาวตัวคุณได้ตำแหน่งมหาจักรมีกำลังมีศักยภาพดีนะครับคือในส่วนที่ต้องระวังก็คือยังต้องระวังทรัพย์สินสูญหายระวังการทำสัญญาอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของด้านการเงินนะครับก่อนช่วงระหว่าง4ถึง23เลี่ยงได้ควรจะเลี่ยงเพราะมันมีโอกาสกับการผิดพลาดต้องโดนระวังการโดนปกปิดโดนโกงอะไรได้ง่ายนะครับแต่ถ้าจะมองในมุมดีก็คือถ้าเกิดใครที่ทำธุรกิจหรือหาเงินหาทองที่มันเกี่ยวกับด้านต่างประเทศเกี่ยวกับด้านออนไลน์เกี่ยวกับพวกซอฟต์แวร์หรืออะไรที่มันต้องลับๆซิกแซกเนี่ยด้วยการที่ตัวคุณมีศักยภาพดีและดาวการเงินก็ไปอยู่ในเรื่องนั้นมันก็ยังมีโอกาสช่องทางการเงินจากด้านนั้นเข้ามาได้อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ทำเกี่ยวกับด้านนั้นช่วงนี้ก็ต้องระวังนะครับทรัพย์สินสูญหายระวังการโดนเบี้ยวโดนโกงนะครับคือในช่วงนี้เนี่ยแม้แต่ถ้าจะแบบมีญาติพี่น้องมาขอหยิบขอยืมอะไรเลี่ยงได้ควรจะเลี่ยงเพราะ ดาวเรื่องของญาติพี่น้องนะครับเรื่องของเพื่อนฝูงที่โดนดาวเสาร์ที่เป็นคำว่าอริซึ่งหมายถึงหนี้สินลูกหนี้ก็ได้ซึ่งมันก็ไม่ค่อยถูกกันเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสกับการสูญได้ง่ายนะครับคราวนี้พอปลายเดือนดาวพุธก็จะย้ายมาทับตัวเพราะฉะนั้นมันเป็นจังหวะที่เรื่องการเงินจะมาสัมพันธ์กับตัวคุณได้ดีและดาวมีกำลังดีถ้าจะได้เข้ามาช่วงนี้ก็เป็นเงินก้อนใหญ่นะครับอะไรที่เกี่ยวกับด้านการเงินจะได้รับการตอบรับได้รับความช่วยเหลือได้รับการสนับสนุนได้ดีขึ้นนะครับเพราะดาวเนี่ยเขาก็มาเป็นคู่ธาตุกับดาวศุกร์ซึ่งส่งผลดีกับเรื่องการงานที่ได้ผลตอบแทนที่ดีขึ้นด้วย และบางทีเรื่องของปัญหาอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับหนี้สินเนี่ยเวลาดาวมาเล็งกับดาวเสาร์ถึงแม้ดาวเสาร์เขาจะเดินถอยหลังแต่มันก็ยังเพิ่มศักยภาพการเจรจาการต่อรองอะไรต่างๆได้ดีนะครับหรือแม้แต่ช่วงนี้เนี่ยถ้าเป็นธุรกิจการที่แบบเจรจาอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องค่าส่วนต่างอะไรแบบนี้นะครับก็จะเป็นจังหวะที่ต่อรองได้ดีเพิ่มขึ้นสำหรับ เรื่องการเงินมาดูในเรื่องการงานนะครับดาวการงานของคุณก็คือดาวศุกร์นะครับการที่ยังมีดาวมฤตยูอยู่มันก็มีโอกาสกับความผันผวนอะไรของเรื่องงานที่มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะครับแต่ในเดือนนี้ดาวการงานมาทับตัวคุณอยู่แน่นอนแสดงว่ามันยังมีงานเข้ามาและดาวเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวอังคารที่เป็นดาวคู่มิตรดาวอังคารเป็นเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายก็มีเกณฑ์ที่จะมาร่วมนะครับในงานของคุณมาช่วยมาร่วมอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการงานแต่ถ้าจะมองข้อเสียก็คือดาวการงานของคุณเนี่ยก็โดนดาวเสาร์เล็งที่เป็นเรื่องของอริปัญหาคู่แข่งศัตรูการแก้ไขเพราะฉะนั้นมันก็ในเรื่องการงานที่เข้ามามันก็มีคู่แข่งมันก็มีปัญหาที่ต้องจัดการแก้ไขด้วยซึ่งมันก็มีเหตุให้คุณต้องเครียดเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยก่อนวันที่17เนี่ยการที่ดาวตัวคุณไปได้ตำแหน่งราชาโชคในช่องโชคลาภอย่างน้อยเวลาคุณทำอะไรถึงแม้มีปัญหาต้องจัดการแต่มันก็ยังสำเร็จได้ง่ายนะครับแต่พอดาวย้ายนะครับวันที่4ดาวพุธย้ายวันที่14ดาวเกตย้ายแล้วก็17ดาวอาทิตย์ตัวคุณย้ายมาอยู่ในภพวินาศเนี่ยซึ่งอันนี้แหละมันก็อาจจะทำให้อะไรต่างๆบางทีมันก็จะดูซับซ้อนดูยากขึ้นนะครับจากปัญหาที่คุณยังต้องเจออยู่ยังต้องเครียดอยู่บางทีเวลาดาวตัวเองไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศมันอาจจะทำให้คุณเองเนี่ยอยากจะหยุดเลยก็มีอยากจะเลิกเลยก็มีนะครับซึ่งมันก็มีแนวโน้มที่จะไปกระทบกับเรื่องของการงานด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นในช่วงนี้อาจจะลดบทบาทตัวเองลงหน่อยนะครับถ้าจะทำอะไรก็แบบก้มหน้าก้มตาทำไปนะครับคือไม่ต้องสนใจกับการจะได้รับการมองเห็นหรือเปล่าหรือว่าจะได้รับการให้เกียรติยกย่องหรือเปล่าให้คุณก้มหน้าก้มตาทำไปนะครับเพราะเวลาอยู่ในคำว่าวินาศมันหมายถึงเบื้องหลังลับๆอะไรแบบนี้นะครับคุณยังมีศักยภาพดีอยู่แค่ดาวการงานนะครับมันโดนดาวปัญหาดาวคู่แข่งดาวอุปสรรคมาเล็งอยู่มันก็ยังมีเหตุกับเครียดนะครับและดาวเสาร์เองที่เดินถอยหลังบางทีปัญหาก็เป็นปัญหา เก่าๆนะครับคู่อริเก่าๆการแข่งขันแบบเดิมๆที่มันยังต้องเจอเหมือนกับบางทีคุณก็รู้สึกถึงความซ้ำซากแล้วก็อาจจะอยากหยุดเลยเหมือนกันนะครับก็ขอให้หนักแน่นหน่อยในช่วงนี้เพราะว่าเดี๋ยวอย่างน้อยพอวันที่ 23 ที่ดาวพุธเขาย้ายมามันทำให้ดาวเรื่องของการเงินเรื่องของความสำเร็จเข้ามาและดาวมีกำลังดีมันมีโอกาสสำเร็จได้ดีขึ้นดาวส่งผลดีกับดาวการงานของคุณเพราะเขาเป็นดาวคู่ธาตุน้ำกันมันทำให้เรื่องของงานก็มีเกณฑ์ที่จะกลับเข้ามาได้เพิ่มมากขึ้นทำแล้วก็มีเกณฑ์กับการสำเร็จมากขึ้นนะครับแต่ในเรื่องของปัญหาการแก้ไขที่ต้องเจอการแข่งขันที่ต้องเจอยังต้องเจอแต่แค่มันอาจจะทำให้การจัดการกับเรื่องปัญหาการที่ดาวพุธที่เป็นเรื่องความสำเร็จมาเจอกับดาวปัญหาและเป็นคู่สมพลกันมันอาจจะทำให้จัดการกับปัญหาได้ดีขึ้นด้วยนะครับแต่ความเครียดก็ยังคงอยู่กับเรื่องของการงานแหละและในเดือนนี้นะครับคุณก็ต้องระมัดระวังการที่ดาวอังคารที่เป็นดาวเจ้านายเองก็โดนดาวเสาร์เล็งนะครับคือเจ้านายหรือผู้หลักผู้ใหญ่มีเกณฑ์ที่จะต้องมาร่วมงานมา อยู่ในร่วมในทีมของคุณเนี่ยแต่ก็อาจจะเป็นช่วงที่ผู้หลักผู้ใหญ่เองเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์กับการจะต้องตำหนิต่อว่าคุณได้ง่ายนะครับคือเป็นคู่มิตรกันพร้อมช่วยพร้อมส่งเสริมนี่แหละแต่ด้วยความที่มันมีเรื่องของปัญหานะครับมาเล็งมันอาจจะทำให้คุณอาจจะต้องเจอ การโดนตำหนิการโดนต่อว่าจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องเผื่อใจไว้หน่อยอย่าไปเผลอสวนเข้าเพราะว่าตอนที่ดาวตัวคุณมาอยู่ในภพที่ชื่อว่าวินาศบางทีคุณแบบเล่นใหญ่อะบางทีคุณทำอะไรคุณอาจจะเน้นเอาสะใจอันนี้ต้องระวังส่วนในเรื่องของความรักนะครับดาวที่เป็นเรื่องของความรักก็คือดาวราหูนะครับไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าสุภะซึ่งจริงๆเนี่ยจากดาวใหญ่ที่เป็นดาวความรักของคุณไปอยู่ในภพสุภะมันถือว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความรักเนี่ยมันยังอยู่ในส่วนที่พยายามจะมีความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับให้ความเชื่อใจกันอยู่นะครับแต่ข้อเสียก็คือการที่ดาวเสาร์ที่เป็นดาวเรื่องของปัญหามาอยู่ในช่องความรักมันก็อาจจะทำให้อะไรที่เกี่ยวกับความรักสำหรับคนมีคู่นะบางทีกับคู่เนี่ยหลายๆเรื่องมันก็จะดูแบบขัดหูขัดตานะครับและบางทีมันก็จะรู้สึกทำให้เกิดความอึดอัดเพราะดาวเสาร์ที่เล็งลัคนาเนี่ยมันเป็นพินทุบาทมันมักจะอึดอัดที่เกิดจากเรื่องของความรักคู่ค้าหุ้นส่วนอยู่แล้วนะครับประกอบกับในเดือนนี้เนี่ยการที่ดาวอังคารที่เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าสุภะหมายถึงการไว้เนื้อเชื่อใจความเชื่อถือเนี่ยก็โดนดาวเสาร์เล็งโดนดาวเรื่องของปัญหาเล็งเพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นไปได้ที่เดือนนี้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อใจเนี่ยนะครับการไว้เนื้อเชื่อใจกันมันอาจจะมีความสั่นคลอนลงบ้างนะครับลดความเชื่อใจ ลงบ้างในเดือนนี้นะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังการที่แบบง่ายที่จะมีเรื่องของความขัดแย้งกันในช่วงนี้และบางทีมันอาจจะเครียดจากหลายๆเรื่องนะครับซึ่งบางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นการทะเลาะกันเองเครียดกันเองคุณกับคนรักโดยตรงแต่บางทีมันอาจจะเป็นเพราะคุณเองจะต้องมีเกณฑ์กับการเครียดกับเรื่องการงานมีเกณฑ์กับการเครียดกับเพื่อนฝูงสังคมมีเกณฑ์กับการที่จะต้องเจอกับการปัญหาอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวอะไรแบบนี้มันก็อาจจะส่งผลกระทบกับเรื่องของความรักด้วยนะครับโดยเฉพาะช่วงวันที่ 17 ไปแล้วที่ดาวอาทิตย์ดาวตัวคุณมาอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลให้คุณเองก็อยากจะมีความเป็นส่วนตัวด้วยบางทีก็อาจจะอยากแบบอยู่คนเดียวลำพังก็มีนะครับมันก็ยิ่งกระตุ้นความอึดอัดถ้าจะต้องทำอะไรที่มันจะต้องสัมพันธ์กันเพราะฉะนั้นช่วงหลังวันที่ 17 ไปเนี่ยก็อาจจะเหมาะกับการลองแยกกันนอนบ้างอะไรแบบนี้นะครับหรือว่าให้ความเป็นส่วนตัวของกันและกันมันก็จะได้มีความเป็นส่วนตัวมันก็จะลดความขัดแย้งความอึดอัดกันลงไปบ้างนะครับ เพราะเดี๋ยวพอ 24 ไปแล้วดาวพุธที่ย้ายมาเนี่ยก็อาจจะส่งผลดีขึ้นนะครับอาจจะไม่ได้ส่งผลโดยตรงกับเรื่องความรักแหละเพราะคุณเองก็ยังอยากมีความเป็นส่วนตัวอยากสันโดษอะไรแบบนี้นะครับ แต่อย่างน้อยดาวพุธที่เล็งกับดาวเสาร์และเป็นคู่สมพลกันมันทำให้เรื่องของปัญหาอะไรต่างๆมันก็อาจจะ ช่วยกันแก้ได้ดีขึ้นนะครับหรือสัมพันธ์กับดาวศุกร์ที่เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าสหัชชะการสื่อสารอะไรต่างๆกันเนี่ยมันก็จะร่วมกันได้ดีขึ้นนะครับส่วนคนโสดในเดือนนี้เนี่ยการที่ในช่วง1ถึง16เนี่ยการที่ดาวตัวคุณเองเนี่ยไปอยู่ในภพลาภะได้ตำแหน่งราชาโชคนั่นหมายความว่าคุณมีเสน่ห์นะคุณได้รับความนิยมและในเดือนนี้ทั้งเดือนดาวศุกร์ที่เป็นดาวเรื่องของความมีเสน่ห์ก็มาทับตัวมันถือว่าเป็นเดือนที่คุณมีเสน่ห์แหละเพียงแต่ว่ามันเหมือนกับมันอาจจะมีเรื่องหลายๆเรื่องที่คุณจะต้องจัดการจะต้องแก้ไข มันก็เลยอาจจะไปมีผลกระทบให้บางทีคุณก็อาจจะ ไม่ได้อยากจะใส่ใจกับเรื่องของความรักมากนักเพราะถ้าเกิดคุณไปใส่ใจกับเรื่องของความรักความรักก็อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีเรื่องให้คุณต้องเหน็ดเหนื่อยใจอยู่ด้วยเช่นกันนะครับก็ลองบริหารตัวเองให้ดีไม่ได้หมายความว่าช่วงครึ่งเดือนแรกจะไม่มีใครเข้ามาสัมพันธ์นะ แต่บางทีเนี่ยถ้าเกิดคุณมาโฟกัสกับเรื่องความรักด้วยความรักก็อาจจะเป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้คุณต้องกังวลต้องเครียดอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับส่วนในเรื่องโชคลาภนะครับก็วันที่1ถึงวันที่4เนี่ยดาวโชคลาภดาวพุธเนี่ยอยู่ในบ้านตัวเองได้ตำแหน่งเกษตรอยู่ร่วมกับดาวตัวคุณที่ได้ราชาโชคแน่นอนครับมันมีโอกาสทำอะไรสำเร็จได้ดีหรือจะเรียกว่ามีโอกาสกับการมีโชคลาภก็ได้นะครับมีโอกาสกับการได้รับของขวัญของรางวัลเป็นที่นิยมอะไรต่างๆเวลาทำอะไรต่างๆที่คุณทำนะครับถือว่า มันมีเกณฑ์กับการสำเร็จลุล่วงไปได้ดีนะครับคราวนี้พอวันที่4ดาวพุธก็จะย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วอยู่จนถึงวันที่23แน่นอนครับเวลาดาวโชคลาภไปอยู่ในคำว่าวินาศมันอาจจะทำให้เรื่องของความสำเร็จถ้าเป็นความสำเร็จหรือลาภผลในมุมที่มันเป็นเรื่องธรรมดาเนี่ยมันอาจจะเกิดยากหน่อยมันอาจจะโดนบดบังนะครับโดนปกปิดอะไรแบบนี้แต่ยกเว้นว่าใครที่ไปทำอะไรที่เกี่ยวกับด้านต่างประเทศด้านออนไลน์ด้านคดีความเนี่ยมันก็จะมีเกณฑ์กับด้านนั้นยังมีโอกาสกับการเกิดความสำเร็จยังมีความลุล่วงกับด้านนั้นได้ดีนะครับโดยเฉพาะเดี๋ยวพอ14ดาวเกตย้ายมาก็จะมากระตุ้นกับเรื่องนั้นนะครับอาจจะไปเกี่ยวกับด้านของสิ่งเร้นลับด้วยก็ได้พอ17การที่ดาวตัวคุณมาโดดเด่นในคำว่าวินาศและสัมพันธ์กับดาวโชคลาภมันก็ถ้าทำอะไรที่เกี่ยวกับด้านต่างประเทศออนไลน์สายมูอะไรแบบนี้นะครับลับๆหรือเรื่องของคดีความมันยังมีเกณฑ์ที่คุณมีศักยภาพกับ เรื่องของการจะทำให้มันลุล่วงกับด้านนั้นได้แต่ถ้าเป็นเรื่องของความสำเร็จในมุมทั่วๆไปเวลามันไปอยู่ในภพวินาศมันก็อาจจะเกิดยากขึ้นหน่อยในจังหวะนั้นนะครับแต่เดี๋ยวพอ23ดาวโชคลาภก็ย้ายมาทับตัวและได้ตำแหน่งมหาจักรนะครับนั่นหมายความว่าถ้าจะมีโชคช่วงนี้ก็เป็นโชคใหญ่ได้ตำแหน่งราชาโชคอะไรที่เกี่ยวกับโชคลาภความสำเร็จเป้าหมายของคุณก็จะได้รับความช่วยเหลือได้รับการสนับสนุนได้ตำแหน่งอุจจาวิราชคุณก็จะมีศักยภาพกับการจัดการเรื่องของเป้าหมายความสำเร็จที่ทำแล้วสำเร็จได้ดีนะครับ คือเหมือนกับคุณจะมีเกณฑ์กับเรื่องของความสำเร็จที่จะมีคนคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนได้ดีขึ้นด้วยถึงแม้ในตอนนั้นดาวตัวคุณเองจะไปอยู่ในคำว่าวินาศบางทีคุณก็อยากจะหยุดอยากจะพักหรืออยากจะแบบไม่อยากจะสุงสิงกับใครแต่ถ้าเกิดยังทำอยู่มันก็ยังมีเกณฑ์กับการเกิดความสำเร็จได้ดีเพราะดาวความสำเร็จมันมาทับตัวอยู่ในจังหวะนี้และในช่องตัวเองก็ยังมีดาวที่มันเป็นคู่มิตรกันมาสัมพันธ์อยู่นะครับถือว่าก็ยังมีโอกาสสำเร็จกับเรื่องต่างๆได้ดีส่วนสำหรับนักเสี่ยงโชคก็แน่นอนครับช่วงที่มันดูมีจังหวะพีคๆก็คือช่วงวันที่1ถึงวันที่4เนี่ยแหละที่ดาวโชคลาภของคุณแข็งแรงดีเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่จะมีโชคลาภที่เกิดขึ้นได้ดีนะครับส่วนช่วงวันที่4ถึง23ดาวโชคลาภตกวินาศมันอาจจะดูยากหน่อยและดาวมันไม่ได้มีกำลังแข็งแรงอะไรมากนักแต่พอปลายเดือนเนี่ยดาวโชคลาภนะครับตั้งแต่วันที่23มาทับตัวอีกเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันที่23เป็นต้นไปก็มีโอกาสกับการมีโชคลาภอะไรใหญ่ๆที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณได้อีกส่วนถามว่าถ้าจะเอาตัวเลขอะไรมาเกี่ยวกับการเสี่ยงโชค การที่ดาวส่วนใหญ่ดาวตัวคุณต้นเดือนก็สัมพันธ์อยู่กับดาวตัวคุณและตัวคุณก็ได้ราชาโชคเพราะฉะนั้นเลขอะไรที่มันเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของตัวคุณเองนะครับข้อมูลส่วนบุคคลของคุณเนี่ยอะไรก็ได้นะครับก็ถือว่ามีโอกาสส่วนในช่วงปลายเดือนดาวโชคลาภมาทับตัวแน่นอนครับมันก็คืออะไรที่เกี่ยวกับตัวคุณเองเนี่ยเลือกเองหยิบเองจัดการเองก็มีโอกาสที่จะเพิ่มโอกาสกับการมีโชคมีลาภอะไรต่างๆได้ดี ก็ลองนำไปพิจารณาประกอบกันแล้วกันนะครับและนี่ก็คือการทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ในแบบสไตล์ของผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วพบกับผมใหม่กับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ ขอบคุณครับ